ตอนนี้เวลา 19:38 ครับ ทุ่ม 38 นาที มื้อนี้วันหยังวะ มื้อนี้วันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 2568 ต้มมาม่า กำลังต้มมาม่ากินแลง หว่างเว็นนี่กินกับไข่สองหน่วย บ่รวยให้มันฮู้ไป สิเฮ็ดให้เบิ่ง สิใช้หนี้ให้มันเบิด หนี้บัตรเครดิตเกือบ 60,000 ครับ ใช้เบิดภายใน 6 เดือน บาดนี้ติดหนี้ข้างนอก บาดนี้วางแผนเป็นแบบว่าหนี้ข้างนอก หนี้ข้างนอกบ่ใช้ ใช้หนี้บัตรเครดิตน่ะนะ บาดนี้ทีนี้เหลือแต่บัตรเครดิต เอ้ย เหลือแต่หนี้ข้างนอก 20,000 สิใช้ให้มันเบิดภายในเดือนธันวา บ่เกินวันที่ 15 ธันวา เป็นหยังมันสิเฮ็ดบ่ได้ ของส่ำนี้ มันต้องเฮ็ดได้ บ่แม่นของยาก ถ้าสิเฮ็ด กินส่ำนี้บ่ตาย บ่ตาย เคยกินแล้ว เคยกินแล้วบ่ตาย ช่วง 6 เดือนที่แล้วนี่กินไข่นี่ล่ะ กินไข่แล้วก็ต้มข้าว ต้มข้าวกินซื่อๆ ก็มี บ่ตายเด้ล่ะ นี่สิเฮ็ดให้เบิ่งอีกนี่ 20,000 นี่สิให้มันเบิดภายใน 2 เดือน สิเฮ็ดให้เบิ่ง แม่ บ่แม่นของยากเลย ใส่ไข่พร้อม มันอยู่ในคุก อยู่ในคุกแฮ่งกินขี้ร้ายกว่านี้ยังอยู่ได้ <coughs> ประสาหยังซั่น มันประสา อย่ามาดูถูกกูก็แล้วกัน อิหยังที่มันยากกว่านี้กูเฮ็ดมาแล้ว กูเฮ็ดมาเบิดแล้ว กูเฮ็ดมาเบิด อันนี้เว้ากับเจ้าของเด้ บ่ได้เว้ากับไผเด้ เว้ากับเจ้าของ สิ่งที่ยากกว่านี้กูเฮ็ดมาเบิดแล้ว มันง่ายตั่วนี่ ฟ้าฮ้องฮึมๆครับ ฝนตกอยู่แถวปากซอย หน้ามอหัวเฉียว บางนาตราด บ่ได้ยากเดะชีวิต เราหั้นคิดว่ามันยากซื่อซื่อ แก้ไปทีละเล็กทีละน้อย ผมนั่นจัดการหนี้ข้างในนะ หนี้ในระบบนะ หนี้ในระบบ บาดนี้มายอมเสียดอกเอา ดอกร้อยละ20ต่อเดือน อาจสิคิดบ่คือหมู่นะ ปิดหนี้ข้างใน หนี้ข้างในนั่นถ้าเราบ่ฟ้าวปิดมันบ่เบิด มันสิบ่เบิดถ้าบ่ฟ้าวปิด เพราะว่าถ้า ปิดอันใช้เบิดแล้วก็สิถอนออกมานะ ถ้าเราบ่ฟ้าวปิด ก็เลยถ้าต้องฟ้าวใช้แล้วก็ฟ้าวยกเลิกบัตรไปเลยนะ บ่ยากเดะ ส่ำนี้ตั่วกิน กินแล้วก็นอน ข้าวก็เหลืออยู่สองก้อน <coughs> ก็ส่ำนี้ตั่ว ไปยากหยัง นี่ก็บ่นอน นอนก็หลับอยู่ตั่ว มันมีครบปานนี้ตั่วปัจจัยสี่ ห้องนอน เสื้อผ้า อาหาร ยารักษาโรคก็กองเอเหล่อยู่พู้น พู้น ยารักษาโรค พู้น กองเอเหล่อาหล้าอยู่พู้น อยู่ในถุงอีกเต็ม ปัจจัยสี่ครบแล้วตั่วนี้ อาหาร ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม ครบแล้ว ปัจจัย 4 ครบแล้ว บ่ได้มีหยัง <laughs> ปัจจัย 4 ปัจจัยพื้นฐาน ครบทุกอย่าง กินบาดนี้ โอเคครับผม สิรวยล้นฟ้าจั่งใดก็ซ่าง ก็ต้องอาศัยปัจจัย 4 ส่ำกันนี่ ส่ำกันนี่แหละ เหล้าบ่กิน ยาบ่สูบ กินประหยัด มันบ่เบิดให้มันฮู้ไปเรื่องหนี้เรื่องสิน เอ้า ส่ำนี่ล่ะ กินข้าวบาดนี้